จำได้ พูดสิว่าแกจำได้
About what?
อร่อยไหม หอมดีนะ
Right.
หอมเนื้อดิ สวัสดีครับผมผมพี่แจ็คครับผมจากช่องซุปแจ็ค Channel เหมือนเดิมแล้ววันนี้ จะพาทุกคนมากิน เนื้อเสือร้องไห้ ก็คือว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะครับผมผมใช้เตาไฟฟ้าย่างนะทุกคนนะ ก็แบ่งแบ่งไปย่างในเตาถ่านด้วยแล้ว อ่าเป็นเตาไฟฟ้านี่ผมใส่เนยลงไปด้วยนิดนึงมันจะหอมเนยแต่ทีนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่ารสชาติมันจะออกมายังไงนะ เอ่อตอนนี้กำลังเดือดเลยครับ
นะ เจ้าหน้าที่พิเศษขอขอ ฉันทำสิ่งที่คุณต้องการแล้ว แกจะมารู้ได้ไงว่าฉัน
ทุกคนตอนนี้เนื้อได้แล้วนะจะถ่ายให้ดูตอนที่แบบหั่นเลยนะ สีสันแบบสวยงามมากอะ
มัวฝังใจอยู่กับอดีตจะมีแต่ความเจ็บปวด
โอ้โห
ที่นี่ไม่มีอะไรเลยผมจะเกลี้ยงครับ มันเนี่ยแหละเทอรี่ ฉันแน่ใจว่าเป็นมัน แล้วยังไงเอาหน้าพรุ่งนี้ก็มาใหม่แล้ว ฟังนะ ตอนนี้เราต้องคอย ต้องเร่งเรื่องสมุน ต้องทำอย่างถูกต้องถูกไหม วันพรุ่งนี้ แกกับฉันต้องปิดบัญชีเรื่องนี้ รับรองได้เลย
About what?
อร่อยไหม หอมดีนะ
Right.
หอมเนื้อดิ เนี่ยเบียร์เนื้อ อร่อยไหมเบียร์
อ่า อร่อย
อันนี้คือน้ำจิ้มผมนะทุกคน เดี๋ยวจะลอง
นายรู้ได้ไงว่าเอฟบีไอต้องไปค้นที่นั่นแน่ฮะ
ให้ดูสักคำ
ประสบการณ์ครับ
ใช้ตะเกียบด้วยกัน
นายทำให้ฉันประทับใจอีกแล้วนะสหาย เอฟ บี ไอ ประกาศสงครามกับเราแล้ว ช่างหัวมัน ฉันไว้ใจให้นายคุ้มกันมาฉันก็พอปลอดภัยดี
อื้อหือ เหนียวนุ่ม อีกคำหนึ่ง
ฉันมีงานให้นายทำอีกมากเลยสหาย ฉันว่านายควรอยู่บ้านสักพักหนึ่ง คอยดูแลความเรียบร้อย
โคตรดี
เข้าใจแล้ว
โคตรดี